ต้นใหญ่จักหน่อยได้สองอัน อันที่สามพี่น้อง ถ้าต้นใหญ่มันจะได้หลายพี่น้องเอ้ย มายายเจพาหยอดน้ำกรดมื้อนี่ ยายเจพามาหยอดน้ำกรด นี่น้ำส้มนี่ ยีดลงไป กะว่าพอประมาณพุ้นล่ะ พอประมาณส่ำใดก็พอ มันก็สมควรกับน้ำยางหั้นนะพี่น้อง คนส่ำใดยายเจยคนให้มันได้พุ้นแหละ เดี๋ยวน้ำส้มก็ได้ เฮาผสมเรียบร้อย คนให้มันได้แล้วเฮ็ดจั่งใดยายเจย มันจะมีความหนืด ความหนืดอยู่ในตัวของอันนี้ล่ะ อึ๊บ นี่ก้อนยาง ก้อนยางนี่เฮาก็ต้องเอามาใส่กัน เพราะว่าหยังเห็นบ่ หยอดน้ำกรดมาได้อยู่นี่ล่ะ ถ้าสมมุติว่าเฮามาสิมากรีดมื้อหน้า เฮาก็จกอ้อ วิธีหยอดน้ำกรด ยายเจพามาหยอดน้ำกรดไปกับยายเจพาเพลินเนาะ ต้นนี้นี่เฮาก็ได้ 3 มีดนึงเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันคือได้หลายอยู่นี่เบิ่งเนี่ย ตัวนี้ เฮ็ดจั่งใดยายเจเฮาก็หยอดลงไปเลย ตัวนี้จะสูงจักหน่อย ยังบ่ทันได้เซาย้อยอยู่ดอก 9 โมงจั่งมาหยอด แต่ว่ายายเจมาหยอดให้หมู่เบิ่งซื่อ ได้มาก็เลยมาหยอดให้หมู่เบิ่ง สวนเจ้าของหั่นล่ะ จักไร่ยายเจ สวนนี้ 10 ไร่พี่น้อง ปลูกยางไว้ 30 ไร่ แต่ว่าตัดไปแล้ว 20 ไร่แล้ว ยังอยู่ 10 ไร่ หน้ามันจะเนียนจั่งซี้ล่ะพี่น้อง คนไปเรื่อยๆ ถ้าคนบ่ได้นี่มันจะบ่เข้ากันเด้พี่น้อง ถ้าน้ำกรดบ่พอมันก็จะบ่เข้ากันอีก เฮาต้องคนให้มันเต็มที่ ให้มันจะ ยามใดมันได้ มันจะหนืดในมือเฮาเอง เฮาจะสัมผัสและหนืดในมือเฮาเอง อันนั้นคือยามมันได้พี่น้อง มันจะยัดจั่งซี้เห็นบ่ ป๊อก เห็นบ่ ป๊อก <laughs> ตัวนี้ก็ได้หลายอยู่เด้ เห็นบ่ มาเบิ่งบัดนี้ แข็งจักหน่อยเพิ่นกรีดเพิ่นฟ้าว เพราะเพิ่นลุกมาตี 2 บ่ เมื่อคืนตี 2 ตี 3 เฮาก็เทใส่เลยน้ำกรดนี่ คนเลยบัดนี้ คนเลย มันจะมีความหนืดในมือของเฮาดอก เฮาจะสัมผัสได้พี่น้อง สวนยางก็ได้ ถ้ามันเกิดฟองอาฟะนี่แสดงว่าเฮาใส่น้ำกรดหลาย ใส่น้ำกรดยัดใส่หลายเกินนะพี่น้อง เดี๋ยวยายเจสิคนไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ รอสักครู่ หยิบอยู่นี่มาใส่ อันนี้เพิ่นแกะออกก่อน เพิ่นกรีด เพราะว่าเป็นหยังคือแกะออก ถ้าบ่แกะออกมันจะหล่น ยามมันหล่นนะพี่น้อง ใส่ลงไป เห็นบ่เนี่ย มันจะแข็ง มันจะหล่น เฮาก็ต้องยกขึ้นใหม่เด้ ยกอันนี้เอาเข้ามาไว้ใน ให้มันเด้งเข้าไปข้างในหั้นนะ มัน เห็นบ่ มื้อนี้หยอดน้ำกรดยางไปกับยายเจพาเพลิน นี่แหละพี่น้อง ป้าก็ได้ เพราะว่ายาง สวนยางต้องเฮ็ดให้มันแปนพี่น้อง ถ้าเฮ็ดบ่แปนบ่ได้ เพราะว่าย้านงู ย้านงู ย้านหยังหั้นนะ สุดมาหยอดน้ำกรด <laughs> มันจะต้นใหญ่จักหน่อยพี่น้อง เห็นบ่ ถ้าง้าหลาย ถ้ายางต้นง้าหลายๆ นี่มันจะให้น้ำยางหลายพี่น้อง ถ้าต้นแซกแรก ต้นยาวๆ น้ำยางมันจะบ่หลายพี่น้อง มาเบิ่ง ต้นนี่เห็นบ่ ได้สองโป๊ะเรียบร้อยพี่น้อง สองโป๊ะนี่ โป๊ะที่สามกำลังนี่ กำลังขึ้นเลย เฮ็ดจั่งใดยายเจย มา ยายเจยสิพามาหยอดน้ำกรดบัดนี่ โป๊ะที่สาม คนเลย กูหนืดเลยเด้อพี่น้อง น้ำยางมันจะข้นเด้ ถ้าสมมติว่าเฮาว่าเฮาใส่สมน้ำสมเนื้อ มันจะข้นเข้าไปเลย มันจะได้ทีเลยพี่น้อง ถ้าผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นบ่เป็นหยัง เพราะว่ามันบ่มีผู้ใดเฮ็ดเป็นมาแต่ในท้องนะพี่น้องเนาะ แต่ว่ายายเจพามาเบิ่งซื่อ